เรามีอะไรครับคุณยักษ์
เรามีเบื้องหลังนะครับมิวสิกวิดีโอเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของวง
อ่า
Getsunova มาให้ดูกัน
อ่า ที่คุณทิ้งผมกับเพื่อนทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ไปสนุกที่เขาใหญ่สองวัน
ก็พี่มีนัดประชุมกับผู้ใหญ่เขาผมก็ไม่ค่อย
ก็ใช่ไงแล้วผู้ใหญ่ท่านนั้นก็ถาม
เรื่องในครอบครัวแล้วเนี้ยเรื่องในครอบครัวแล้ว
อายักษ์ไปไหน ผมบอกว่าอายักษ์ไปเที่ยวเขาใหญ่ครับพี่
ไม่ได้ไปเที่ยวผมต้องแบบว่าไปดูงานนี่ผมถึงแบบว่าเอาเบื้องหลังมาให้คุณดูกันนี่ไงครับ
ไปดูงาน
ไปดูงานครับ
เห็นตกกลางคืนโห
อะไรครับไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคืออะไร
เออ อ่านหนังสือแบบ
กีตาร์วางกันเต็มเลยพี่แล้วก็เช็ดทำความสะอาด
คุยเรื่องดนตรีกันครับพี่
อ๋อ
เออ
ตอนนี้บอกว่าเพลงแบบ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยนะ
อืม
สวยมาก
ภาพเพิ่มทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นางเอก เอ็ม วี สวยสุด
ได้ใครมาล่ะ
ๆน้องมิว
นั่นไงแล้วก็นอกใจแฟนตัวเอง
สวยมากเฮ้ยไม่มีน้องมิวเขายังเด็กอยู่คุณไปพูดงั้นตีปาก แล้วก็เท่มากด้วย
พุ่มกับ
เอ้ย
<laughs>
นี่ผู้กำกับก็เท่มากวงสิครับคุณวงก็ต้องเท่สิครับ
อ๋อวงเอออ่า
ทุกอย่างดีหมดครับ
อ่ะอย่างนั้นเราไปชมภาพบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของ Getsunova ครับ
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิด
สวัสดีครับ ชาว Live at G พวกเรา Getsunova ครับ วันนี้เราก็อยู่ในวันสุดท้ายของการถ่ายทำ เอ็ม วี ไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับ ซึ่งเราได้มากันตั้งแต่ วันจันทร์กลางคืน วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว แล้วก็เรามาถ่ายที่เขาใหญ่ครับ ส่วนเนื้อเรื่องของ เอ็ม วี ไกลแค่ไหนคือใกล้ก็มีอยู่ว่า ก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักประดิษฐ์ แล้วก็ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็มาเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยแหละ แล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่ เข้าสู่ช่วงสงครามนะครับ แล้วผู้ชายก็ต้องไปรบไปทำหน้าที่นะครับ แล้วก็ส่วนผู้หญิงก็ก็ก็มีเป็นช่วงที่เขาจากกันไป แล้วพอเขากลับมาเนี่ย มันก็เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยต้องต้องดูกันเอง แต่ผมบอกได้เลยว่า เอ็ม วี ไกลแค่ไหนคือใกล้เนี่ยไม่ทำให้คนดูผิดหวังแน่นอน
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ
คนที่ฟังเพลงอะ จะสามารถ รับรู้ถึง สิ่งเหล่านั้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ผู้กำกับมิวสิกวิดีโอไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับ คือคุณอั๋นประภัสนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้บริหารค่าย duckbar ของของเรานี่เอง ซึ่งฝีมือถ่ายทำของพี่อั๋นก็ต้องบอกว่า เขาเป็นผู้กำกับที่ถ่ายภาพสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจทำงานมิวสิกตัวนี้มาก ก็คือเราอยากจะให้ทุกคนมาดูกันนะครับว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
ก็อยากให้ติดตาม MV ไกลแค่ไหนคือใกล้ที่แรกนะครับที่ Live at G ครับผม
ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่าน่าสนุกด้วย
โอ้
ไปกันถึงสองวันสามวันเลยเหรอครับ
คือผมว่าตัววงน้องๆคงไปก่อนเพื่อเพื่อทำงานเช้าไงแทนที่จะต้องออกเดินทางเช้าเลยอย่างเงี้ยพี่ก็คือเย็นปุ๊บเดินทางไปนอนนู่นแล้วตื่นมาทำงาน
อื ม อืม
ใช่แล้วมันแบบมีหลายซีนหลายฉาก มีบทบาทแบบหลายอย่างมากต้องต้องลุ้นกันว่าจะจะดูรู้เรื่องหรือเปล่าอีกทีนึง
อืมอีกนานไหมครับกว่าจะได้ดู
อีกนานไหมครับ
อีกนานไหมพี่นี่ผู้กำกับ
อีกนานไหมครับ
ผู้กำกับ
เข้ามาเองเลยนะแต่ว่า
ผู้กำกับเขามาแต่เขาไม่กล้าเข้า
อ๋อนานครับ
ใช่
นานอีกนานอีกนานแต่ว่าเมื่อกี้จุดจุดเด่นหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือนางเอกเนี่ยขาเหมือนเขา
พยักหน้าบอกนานนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออเขาถ่ายขาและขาเหมือนใส่เครื่องช่วยเดินอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่เป็นเหล็กดามไว้อ่ะอันเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นจุดที่ ที่ทำให้มิวสิกวิดีโอตัวนี้หรือมีจุดพลิกผันของของเรื่อง
ก็ต้องรอดูกัน
เออแล้วก็ตอนที่ที่น้องๆยืนสัมภาษณ์อ่ะเห็นเห็นสามคนเขาโพกหน้าใช่ไหม
ต้องรอดูกัน
ครับ
ไอ้ม้าข้างหลังนั่นโพกหน้าด้วยนะ
เอ้า
เห็นป่ะพี่สังเกตป่ะม้าที่อยู่ข้างหลังอ่ะ
เหรอ เปล่า เหรอ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ snap เป็นรูปแล้วเดี๋ยววงกลมให้ท่านผู้ชมดู
เนี่ยมันแบบเป็นความพิเศษของ MV นี้ด้วยเพราะเพราะว่าเพลงเนี้ยในวิวใน YouTube เนี่ยครบล้านพอดีเขาทำเลย MV
ถ้าครบสองล้านอ่ะ
ก็ทำตัวที่สอง
เฮ้ยถ้าครบสามล้านอ่ะ
ทำตัวที่สามนี่คุณ
เฮ้ยจะลงทุนอะไรขนาดนี้
อ้าวโธ่บริษัทนี้เขาทุ่มทุนสร้างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงทำไมเดี๋ยวจะบอกทำไม
มันเหมือนกันมันเหมือนกันเลยนะสอง
เฮ้ย
จริงๆมันต้องเป็นผมร้องว่าทำไมวะเฮ้ย
คนเนี้ย
อะไรยักษ์ ยักษ์อะไร
ผมก็ชอบร้องเพลงเนี้ย
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
เฮ้ยผมชอบ
ผมก็ชอบร้องร้องเล่นๆด้วย
คือมันเป็นมันเป็น มันทำเพลงมานะแบงค์เนี่ยแล้วผมได้ฟังหลายๆเพลงเพลงนี้มันเข้าหูจริง
อืม อืม
ใช่เพลงอื่นไม่เข้าเลย
คือได้เพลง <laughs> เข้า
เข้ามาเข้าเข้าเหมือนกัน
แต่คืออันเนี้ยมันแบบมัน catchy หูที่สุดแล้วอ่ะ
นี่ใช่ใช่
อืม
เออคำด้วยคำกับเมโลดี้ที่มันไปด้วยกันแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งเขาเพิ่งทำแบบเหมือนแถลงข่าวหนังสั้น
ใช่
ครับ
ครับ
ที่เล่นกับคุณคริสหอวัง
ใช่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 
อืม
นะและหนังสั้นก็โอ้โหมีแฟนคลับมาดูว่าสี่ห้าร้อยคน
ไปด้วย
ไปด้วยผมไปด้วยผมไปเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วก็ลากเนี่ยคุณแบงค์เอ่ยคุณยักษ์คุณสุ่มแล้วก็น้องๆเกสเซอร์ขึ้นมาฉายต่อที่
อืม
Live at G อีกรอบหนึ่ง
เป็น duckbar ปาร์ตี้ทีเดียว
อืม
เอออะไรเงี้ย